สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะน้อย in France นะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะวันนี้น้อยมาเจอกับเพื่อนๆนะคะอย่าง <laughs> วันนี้น้อยอยากจะมาเล่าเรื่องอีกแล้วอันนั้นก็มีเรื่องมาเล่านะคะอยากจะมาแชร์ดีกว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์วันนี้น้อยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์โดยตรงของน้อยเองนะคะเกี่ยวกับเรื่อง มีเรื่องการ ตอนนี้ช่วงนี้กำลังมีปัญหาเรื่อง การเหยียดการดูถูกการบูลลี่กันเยอะแยะเลยนะคะโดยเฉพาะสำหรับสาวเอเชียสาวเอเชียหรือเขาเรียกสาวเอเชียเป็นคนผิวเหลืองอย่างเงี้ยนะคะวันนี้นะก็มีประสบการณ์อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงประสบการณ์ของตัวน้อยเองนะคะแล้วถ้าใครมาฟังคลิปนี้ของน้อยนะคะแล้วมีประสบการณ์คล้ายๆกันหรือเหมือนกันอย่างนี้กับน้อยเล่านะคะมาแชร์กันได้นะคะเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆหรืออย่างน้อยก็ได้มาคุยกับน้อยนะคะแล้วก็มาปลดปล่อยอารมณ์
ตัว
<laughs> ไม่ได้โดนคนเดียวนะพี่น้อยก็โดนด้วยนะอย่างนี้ก็มีด้วยพี่หนูก็โดนอะไรประมาณนี้ก็มาคุยกันนะคะสนุกสนานกันมากค่ะเหมือนครอบครัวกันเลยเราไม่ได้โดดเดี่ยวนะยังมีพี่น้อยอยู่ด้วย <laughs> นะคะน้อยก็รู้สึกดีใจขอบคุณมากๆนะมีเพื่อนกันนะคะขอบคุณที่ได้มาเจอกันนะคะวันนี้นะคะแล้วก็จะมันจะมาเล่าแหละมาเล่าเรื่องชีวิตของน้อยแหละนะแล้วก็อยากจะได้เป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆสายฝอด้วยนะสาวๆนะคะนะสาวไทยนะคะช่วงตอนนั้นที่น้อยมาอยู่กับแฟนคนนี้แหละค่ะแฟนปัจจุบันเนี่ยค่ะคุณนางหลุย
ตอนนั้น
<laughs> น้อยจะชอบเรียกแกนาง <laughs> แต่ไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวเกิดมาฟังคลิป <laughs> เธอพูดถึงฉันเหรออะไรประมาณนั้น <laughs> นะคะ
เออ
ปัจจุบันนี้ด้วยกันเนี่ยนะคะก็
มาอยู่นะคะ
ก็ได้พาน้อยเนี่ยไปแนะนำแหละแนะนำญาติพี่น้องจริงๆแล้วเรารู้จักกันก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่ที่มาแนะนำคราวนี้คือนะคะแต่ก่อนน้อยเคยมาอยู่แล้วนะก็เลิกกันไปเพื่อนน้อยเคยเลิก อีก กับนายคนนี้นะแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันใหม่นี่รอบสองนี่กลับมาอยู่นะคะก็ไปแนะนำกับญาติๆแหละ ญาติๆเพื่อนๆนะคะว่าเนี่ยฉันน่ะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมาเปิดตัวนะคะ ก็ไปนะก็ได้พบเจอคนญาติทางฝั่งเขาก็จะมีเป็นฝรั่งนะไม่ได้คนไทยนะคะก็ญาติเขาก็เป็นฝรั่งนะคะก็จะมีพี่สาวพี่ชายพี่สะใภ้
กรณีใช่ไหม
อะไรกันแล้วแต่ลูกหลานอะไรเยอะแยะเลยค่ะซึ่งเป็นงานเลี้ยงหนึ่งแหละน่าจะเป็น คริสต์มาสนะ ก็ในนั้นก็ได้เขาก็ผ่านไปเปิดตัวนะคะก็แนะนำญาติกันเยอะแยะเลยนะคะ ทีนี้สิ่งที่น้อยเจอเพื่อนๆนี่จะบอกว่าผู้หญิงฝรั่งอะนะคะผู้หญิงฝรั่งโดยเฉพาะคนที่มีส่วนได้เสีย <laughs> ส่วนเกี่ยวข้องกับแฟนของเราเนี่ยกับสามีของเราเนี่ยเขาก็ คือน้อยบอกก่อนว่าน้อยเจอกับหลุยเนี่ยในเว็บไซต์หาคู่ เขาก็จะมองว่า เฮ้ยแกไปคว้าใครมาวะแล้วน้อยจะบอกว่าฐานะครอบครัวของหลุยเนี่ยคือแบบว่า ระดับมีหน้ามีตาแหละในจังหวัดนี้คือรู้จักตระกูลนี้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีหน้ามีตาแล้วบอกก็เลยเป็นที่มองอ่ะเป็นที่จับตามองเฮ้ยเมียใหม่แฟนใหม่ของนายคนเนี้ยของน้องชายฉันเนี่ยของน้องเขยฉันเนี่ยอะไรเงี้ยในบรรดาญาๆนะคะก็จับตามองเป็นพิเศษนะคะ Feedback กลับมาวันนั้นวันแรกที่ได้เจอกับญาติๆเขาอะนะก็ส่วนใหญ่ก็ ดี มีดี แล้วก็มี ไม่ดีด้วยเหมือนกัน มีดีก็โอเคฉันดีใจนะที่ทำให้ลูกฉันมีความสุขอันนี้ของพ่อแม่เขาลูกฉันเนี่ยทุกโศกทุกเศร้ามานาน <laughs> คือนอกจากเมียทิ้ง เมียไปมีสามีใหม่ ก็ เขาเรียกว่าเศร้ามานานอ่ะทุกข์มานานเราเข้ามาตรงนี้เขาทำให้ลูกเขามีชีวิตจิตใจมีชีวิตชีวาขึ้นมากงั้นเหอะเขาก็ได้รับขอบคุณไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นนะคะมันก็มีคนหวังดีนะว่า เธอเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มองไว้ว่าเราเนี่ยเป็นคนผิวสี เอเชียนะแล้วเขาไปยิ่งมองคนไทยนะคะ อันนี้นะคะ feedback ที่ไม่ค่อยดีคือผู้หญิงค่ะ ผู้ชายก็จะเป็นประมาณดีใจด้วยนะดี อยู่กันให้ เข้าใจกันหน้าอะไรเงี้ยไอ้ส่วนผู้หญิงอะค่ะจะด้วยความหวังดีหรือเจตนาดีของเขาเนี่ยนะคะแต่ด้วยความที่เขาพูดมาไอ้คนพูดมันคงไม่ได้คิดอะแต่เราอะคนฟังอะหรือพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมาเรารู้สึกว่าโหยเรากำลังโดนบูลลี่อะเพื่อนๆ เขาก็จะมองเราว่าเราอ่ะเป็นผู้หญิงไทยแล้วคนโดยเฉพาะคนที่ พูดหรือว่าคนที่มองไม่ดีกับน้อยเนี่ยนะคะ เขาเคยมาเที่ยวเมืองไทยด้วยเพื่อนๆ คือสามีเขาจะทำงานอยู่ที่จีนค่ะ พูดไม่ได้เขาบอกเป็นความลับนะคะครอบครัวนี้ความลับเยอะมากจะเห็นว่าน้อยไม่เคยถ่ายครอบครัวลงใน YouTube เลยเขาทำงานความลับมา เขาก็จะเดินทางมารู้จักคนเอเชียบ่อยแล้วเขาก็เคยมาเที่ยวเมืองไทยไปเที่ยวภูเก็ตไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกเขาก็แบบอวดรู้ขึ้นมาเลยว่าคนไทยเนี่ยนิสัยแบบนี้นะโอเคเรื่องดีก็มีเรื่องนี้เป็นคนที่ยิ้มง่ายยิ้มดีถ้าในด้านแม่บ้านแม่เรือนผู้หญิงคนไทยก็จะแบบ ดูแลสามีดีทำกับข้าวอะไรเงี้ยดีโอเคดีอันนี้แฟนน้อยก็ยอมรับใช่ใช่เราก็มีดีทางนั้นแต่นะคะมันมีอีกแง่หนึ่งแง่มุมหนึ่งที่เขามองเรานะคะว่า เขาคิดว่าผู้หญิงไทยที่เข้ามาที่อยู่ฝรั่งเศสเนี่ย เป็นผู้หญิงส่วนมากจะเป็นคนที่จะมาขายตัวมาหากินเพราะว่าวีซ่าการเข้ามาอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยสำหรับผู้หญิงไทยนะคะจะยากมากค่ะนอกจากจะแต่งงานกับสามีฝรั่ง แล้วก็รับรองมา ถ้าเป็นผู้หญิงโสดผู้หญิงไทยแล้วเข้ามาอยู่ฝรั่งเศสนี่คือแบบโดนมองเลยว่า จะมาขายตัวมาหากิน คนฝรั่งเศสนะคะที่มองผู้หญิงไทยเป็นอย่างนั้น แล้วก็มองจุดแรกคือ จะมาเกาะ น้องฉันหรือเปล่าเนี่ย แฟนน้อยเป็นน้องเขยเขานะเอ้ยไม่ใช่น้องเขยที่เป็นน้องแฟน เขามองว่าเราอ่ะมาขายตัวหรือเปล่าเป็นผู้หญิงมาขายตัวจะมามองเกาะ ผู้ชายฝรั่งให้ผู้ชายฝรั่งเลี้ยง เพราะว่าเขารู้ว่าผู้หญิงไทยเนี่ยจะต้องหาเงินไปส่งครอบครัวไปให้พ่อแม่ คือครอบครัวเป็นใหญ่และการกินการอยู่ก็ขึ้นชื่อว่าเผ็ดมากๆเธอกินได้ไหมเผ็ดเธอเขาทำอาหารอะไรให้เธอกิน อันนี้ไม่รู้ว่าเจตนาดีหรือเจตนาร้ายก็ไม่รู้นะ เขามองเราเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ อันนี้คือในแง่ที่เขามองไม่ดีนะ น้อยก็เจอแบบนี้มาจนกระทั่งคือน้อยเจอแฟนน้อยเนี่ยที่นี่ที่ฝรั่งเศสแล้วก็ทางเว็บไซต์ เขาก็เลยมีความหวั่นๆเหมือนกันเฮ้ย <laughs> คือน้อยตอนเจอเนี่ยน้อยก็ทำงานที่ปารีส ทำงานร้านอาหารที่ปารีสนะจะมีงานทำ แล้วการที่น้อยที่มาอยู่กับเขาเนี่ยน้อยก็มีหน้าที่คือตอนนั้นน้อยว่างงานจริงแต่น้อยมีเงินว่างงานกินแล้วเพื่อนน้อยที่จะมาหางานทำที่นี่อ่ะมาประเด็นหางานเธอจะมาหางานทำที่นี่ได้ยังไงภาษาเธอก็ไม่ได้และที่นี่มันต่างจังหวัดนะไม่ใช่ปารีสปารีสมันก็จะมีโอเคมีงานให้เธอร้านอาหาร นางแจกแจนผู้ที่จิกกระบาลทุกตลอดเวลาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมันทำให้น้อยมองว่าอ้อผู้หญิงฝรั่งเนี่ยเขามองเราอย่างนี้เองเหรอ โดยเฉพาะบรรยาที่มีความเกี่ยวข้องกับสามีเราเนี่ยนะคะยิ่งเมียเก่า หรือว่าบรรดาลูก ที่เขาแคร์ที่เขามองเราตรงจุดเนี้ยดูถูกเราเนี่ยมีค่ะมีนะคะน้อยเปิดประเด็นมานะคะแล้วเพื่อนๆถ้าใครเจอปัญหาเหมือนกันคล้ายกันมาแชร์กันนะคะ มาแชร์กันให้รู้ค่ะว่าผู้หญิงฝรั่งเนี่ย เขามองเราอย่างไงนะคะนี่เน้นเรื่องผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชายนะคะ เขามองเราอย่างนี้จริงๆแล้วเขาจะมองว่าเราเนี่ย ภาษาก็ไม่ได้นะเธอมาอยู่ต่างจังหวัดเธอจะมาหางานอะไร ยากเธอหาไม่ได้หรอกงานภาษาเธอไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งเธอไม่มีรถขับอยู่ต่างจังหวัดเธอต้องมีขับต้องมีรถขับใบขับขี่นั่นเหรอคนฝรั่งเศสเองยังยากเลยเธอจะทำได้ยังไงเธอจะมีได้ไงเธอจะมีรถขับถ้าเธอไม่มีรถขับเธอก็ตัดประเด็นไปเลยเธอไม่หางานทำไม่ได้หรอก สุดท้ายเธอก็ต้องเกาะมาเป็นภาระให้น้องชายฉัน โอ้โหนี่ต่อหน้าเลยนะคะต่อหน้าน้อยต่อหน้าแฟนเลยนะคะน้อยเจอแบบ โอ้โหแบบอยากจะร้องกรี๊ดอยากจะร้องไห้ตรงนั้นเลยอ่ะ คนพูดก็คงจะหวังดีมั้ง แต่แบบเราฟังแล้วแบบโอ้โห มันเสียใจอ่ะนี่คือการที่เราถูกบูลลี่ที่การถูกเหยียดถูกดูถูกแบบหลายอย่างมาก ตอนนั้นซึมเลยอ่ะจะเดินทางจะไปยังไงต่อเพิ่งมาอยู่ใหม่ๆเอง แล้วก็เลยแต่ว่าตอนนั้นนะคะ เนื่องจากเขาว่า นี่พูดถึงกรณีพี่สะใภ้นะ แล้วถ้าเกิดเป็นเมียเก่าอ่ะเนี่ยที่อย่างที่ ไปมาหาสู่มาเนี่ยเขาก็มองว่าเขาว่าไม่เขาก็มองว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมาทำธุระแทนแม่ได้หรอกลูกๆเขาต้องการแม่มากเรื่องเอกสารเรื่องภาษาอะไรเราไม่ได้เราให้ลูกเขาไม่ได้เขาก็เอาตรงนั้นน่ะ มาข้ออ้างเข้ามาในบ้านมาหาลูกเขามาเคลียร์เอกสารอะไรมันก็ทำให้เกิดการใกล้ชิดหรือเกิดอยากจะเอาคืนว่างั้นเถอะ หวงเอาคืนว่างั้นเถอะนะคะ กรณีนี้คือกรณีของแฟนปัจจุบันนะ น้อยก็มาอยู่ในตระกูลนี้แหละแล้วก็ได้มาเป็นสะใภ้เขานี่แหละนะคะแล้วทำยังไงอะน้อยโดนบูลลี่โดนเหยียดขนาดนั้นนะคะน้อยก็ จริงๆแล้วน้อยมามองมุมกลับนะไอ้คำที่เขาดูถูกเราแล้วเนี่ยเอากลับมาเป็น เขาเรียกแรงบันดาลใจมาเป็นแรงผลักดันเมื่อน้อยตัดสินใจมาอยู่กับเขาใช่ไหมน้อยก็บอกว่าฉันอยากจะหางานทำฉันไม่มาเกาะเธออย่ามาอ้างเลยว่าเธอจะมาหางานทำ ถ้าคิดจะหางานทำเธอก็ต้องขับรถมีรถใบขับขี่ก็โอ๊ยใบขับขี่มองเลย ยาก คนฝรั่งเศสด้วยกันเนี่ยฝรั่งเศสด้วยกันเนี่ยเขายังทำไม่ได้เลย จริงแต่จริงๆอ่ะใบขับขี่การทำใบขับขี่ฝรั่งเศสยากมาก แต่นั้นก็กลับมามองว่าเอ้ยเรามาใช้ชีวิตอยู่นี่นะฉันก็ตั้งใจแล้วว่าจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าแล้วก็อยากจะมาหางานทำนะคะ แล้วก็หางานทำทุกในทำทุกอย่างอ่ะเพื่อจริงๆแล้วก็ต้องมันก็ต้องมีบททดสอบอ่ะให้แฟนเรารู้ว่าเรามีเจตนายังไงเราเป็นคนยังไงนะคนใกล้ตัวนี่แหละสำคัญที่สุดว่าเขามองเรายังไงคนอื่นจะมองเรายังไงก็ช่างอะแต่ว่าไอ้ การกระทำของเรามันทำให้คนใกล้ตัวคือสามีเราอ่ะแฟนของเราอ่ะมองเรายังไงนะคะตอนนั้นก็
แต่ว่า
จะต้องทำไงต่อสิ่งแรกคือต้องเรียนภาษาเพิ่มนะคะแล้วก็ระหว่างนั้นก็จะทำอาหารนะคะที่น้อยบอกนะก็ทำอาหารไทยคือน้อยเคยทำอาหารงานร้านอาหารอยู่ปารีสเนาะน้อยก็ได้มีสูตรอาหารแล้วก็รู้น้อยก็รู้ว่าคนฝรั่งชอบเมนูไหนนะก็ทำปอเปี๊ยะทำของทอดทำซูชิอะไรเนี่ยนะไปให้ญาติๆกิน นะคะแล้วเขาก็พอเขากินแล้วเขาอร่อยเขาชอบเขาก็มาสั่งเราก็เป็นรายได้เสริมตอนนั้นนะก็เริ่มจากอย่างนั้นแล้วก็ไปเรียนภาษานะคะแล้วน้อยก็เริ่มมีความคิดที่จะเรียน สอบใบขับขี่ทำใบขับขี่เพื่อที่จะได้หางานทำใช่ไหมคะน้อยโดน โอ้ยญาตินี่แบบ อย่าไปเลย ที่นี่ค่าเรียนใบขับขี่เนี่ยแพงมากอะซื้อรถได้คันหนึ่งอะเพื่อนๆเรียนค่าเรียนแพงอะเขาก็บอกเสียค่าเรียนเปล่าๆไม่มีทางได้หรอกภาษาก็ไม่ได้นะคะยาก และอายุเราก็เยอะแล้วก็บอกอายุเยอะแล้วนะคะมันก็ เฮ้ยฉันจะเรียนว่ะนะแล้วก็เอาความไอ้การดูถูกของเขาเนี่ยนะนายว่านะเอามาเป็นแรงผลักดัน ฮึดสู้ดูถูกกูดีนะจะทำให้ดูอะไรประมาณนี้นะก็พยายามแล้วนั่นก็สอบใบขับขี่ได้นะก็มีรถแล้วก็ได้ก็ทำงานแล้วก็ไปหางานทำอู้แล้วก็คือแบบทำทุกอย่างอะที่ จะมีงานเข้ามานะคะตอนนั้นก็ไปได้ทำงานโรงงานแล้วก็ทุกอย่างเมื่อเพื่อนบ้านนี่ก็เสาะแสะหางานคือเราอยากทำงานอะไอ้ความที่เราอยากทำงานแล้วเราก็ทำได้ดีด้วยนะแล้วก็ทำได้ดีด้วยถึงแม้ภาษาไม่ได้แต่เราก็มีเรียกอะไรการแก้ปัญหา ได้สามารถสื่อสารกับคนได้แล้วมีวิธีแก้ปัญหาได้อย่างเงี้ยเราก็ทำงานต่อไป มีอยู่ครั้งหนึ่งน้อย ท้อแท้มากในสอบใบขับขี่สอบโค้ดนะคะเป็นภาษาสอบแล้วสอบใบขับขี่ไม่ได้มันเขากำหนดให้สอบได้5ครั้งถ้า5ครั้งไม่ผ่านนี่คุณต้องไปเริ่มต้นใหม่มันต้องทุกครั้งมันต้องมีค่าใช้จ่ายหมดนะคะและนี่มันเป็นครั้งที่4แล้วอะรู้สึกเครียดมากๆนะเพราะเอิญว่าน้อยมาได้ แรงบันดาลใจเขาเรียกอะไรอะกำลังใจจากญาติเหมือนกันญาติทางฝ่ายแฟนเหมือนกันแต่อีกคนหนึ่ง เพื่อนๆคะแล้วมองหาคนที่ดีๆอ่ะคนที่เขาคิดดีกับเราอ่ะไอ้คนที่พวกมาพูดร้ายบูลลี่เนี่ยเราอย่าไปเข้าใกล้ค่ะเพราะเข้าไปแล้วมันมีแต่พลังงานลบมันทำให้เราดาวลง แต่คนนี้นะคะเขามีคำพูดเขาเป็นสาว working woman เขาเป็นผู้หญิงที่น้อยชอบอ่ะเขาเป็นผู้หญิงที่แบบทำงานเก่งนะเป็น เจ้าของธุรกิจเลยแหละนะคะนั่นก็เป็น พี่สะใภ้อีกคนหนึ่งนะเขาก็น้อยรู้สึกอ๋อเขาก็วันนั้นพอเอิญเข้ามาที่บ้านเขาบอกว่าน้อยเอ้ยน้อยเป็นไงบ้างสอบใบขับขี่ได้ข่าวว่าเธอทำใบสอบใบขับขี่ถึงไหนแล้ว แล้วเขาก็พยายามเขาติดตามน้อยให้กำลังใจน้อยตลอดว่าตอนนี้เธอทำอะไรอยู่เธอต้องทำแบบนี้แบบนั้นนะน้อยได้คนนี้ค่ะเห็นไหมคนดีๆก็มี ก็ใช้คนนี้ก็คนนี้ค่ะที่เป็นชี้ทางให้แล้วนะก็ได้ปรึกษาเขาบ้าง นะคะเขาก็มาที่บ้านแล้วคนนั้นก็บอกว่าโหเนี่ยครั้งที่4แล้วนะเธอฉันยังไม่ผ่านเลยฉันท้อแท้จนคงจะเป็นไม่ได้ตอนนั้นได้ดาวมากๆถึงขนาดแบบเครียดมากอ่ะ คือมองไม่เห็นคุณค่าตัวเองตอนนั้นได้เป็นโรคซึมเศร้าเลยอ่ะ เขาก็มาบอกว่าไม่ได้น้อยเขาบอกว่า น้อยเธอต้องทำต่อไปนะอย่าหยุดเธอทำมาเยอะแล้วเนี่ยตั้ง4ครั้งแล้วไม่แน่ครั้งข้างหน้าอาจจะเป็นความสำเร็จของเธอก็ได้เพื่อชีวิตที่สวยงามของเธอ โอ้โหนี่แบบ ชีวิตที่สวยงาม <laughs> แบบโหมันเป็นคำที่แบบ เออว่ะชีวิตเราต้องดีกว่านี้ชีวิตเราจะดีขึ้นถ้าเรามีรถขับถ้ามีใบขับขี่ อะไรเงี้ยแค่คำพูดคำนั้นได้กลับมาคิดแล้วทำให้น้อยฮึดสู้ต่อเนี่ยก็ไปสอบใบขับไปสอบต่อค่ะ น้อยก็ได้น้อยก็ผ่านก็เป็นที่สำเร็จมา บางทีบางอย่างคำบูลลี่เนี่ยค่ะเพื่อนๆถ้าเราเอามาทำเป็นเอามาคิดเป็นแรงผลักดันนะเอามา หรือว่าถ้าเราไม่แคร์กับมันแล้วเอามามองว่าหรืออาจจะเป็นคำติเตียนเพื่อสร้างสรรค์ก็ได้นะแต่ไอ้คนที่มันพูดนะเขาไม่รู้หรอกเขาทำไปด้วยความสนุกสนานหรือด้วยความที่สะใจของเขาแล้วเขาเห็นแล้วเรา งานนี้แต่ไอ้คนฟังเนี่ยมันรู้สึกแต่ว่าเราจะทำยังไงทำให้คำพูดที่คำที่เขาติเตียนที่เขาบูลลี่เราเนี่ยมาเป็น ฝั่งตรงข้ามมาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น นะคะแล้วก็มองแล้วพยายามที่จะ ห่างห่างห่างพอน้อยเห็นคนนี้แล้วน้อยก็ไม่ค่อยไปอยากไปคุยไปอยากไปเข้าใกล้แล้วมีแต่เขาเนี่ยจะปีปี <laughs> เขาเรียกว่ามาเสือก <laughs> มาเสือกเรื่องของกูจังอะไรอย่างเงี้ยไม่หวังดีหรือมึงมาเสือกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่แต่น้อยจะไปสนใจกับคนที่คุยดีแล้วก็ให้กำลังใจได้มากกว่าแล้วก็ไปหาความปรึกษาเขาพูดคุยกับเขาหาทางชี้แนะที่เขาเราคิดว่าเขาปรารถนาดีกับเราแหละเราก็เข้าหาใกล้นะคะผลสุดท้ายนะก็ทำได้สำเร็จนะแล้วก็สอบใบขับขี่ได้มีงานทำอยู่กันกับสามีกับแฟนน้อยเนี่ย จนถึงทุกวันนี้แหละค่ะมันก็เป็นเรื่องที่ ผ่านมาในชีวิตนะคะแล้วก็มาแชร์เล่าให้เพื่อนๆฟังถ้าใครฟังถึงตรงนี้นะคะมีประสบการณ์อะไรดีๆมาเล่าหรือไม่ดีเราโดนบูลลี่นะหรือถ้าเรากลับมองเป็นว่าดีก็โอเคเลยแล้วเราพลิกปัญหาให้เป็นเขาเรียกพลิกวิกฤตให้เป็นพลิกปัญหาให้เป็นโอกาสเป็นทางเลือกหรือว่า เป็นการตัดสินใจใหม่ๆถ้าเราไม่มีทุกข์เราจะไม่รู้จักคำว่าสุขนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอจบกันแค่นี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะแล้วมีอะไรคอมเมนต์นะพูดคุยกันน้อยนะคะขอบคุณมากๆที่รับฟังรับชมค่ะสวัสดีค่ะ